พี่วิทย์ครับหัวใจหลักในการทำลูกชิ้นอะมันคืออะไรบ้างครับ
วิธีการทำลูกชิ้นนะครับมีหัวใจหลักๆคือเรื่องการรักษาอุณหภูมิ อุณหภูมิแรกที่ต้องทำก็คืออุณหภูมิในการจัดเตรียมวัตถุดิบ ซึ่งเราต้องทำให้ตัววัตถุดิบนั้นเย็นที่สุดแต่ไม่ถึงกับแข็งเพื่อให้ความเย็นนั้นรักษาความสดใหม่ และก็ความเด้งนุ่มของเนื้อลูกชิ้นนะครับอุณหภูมิที่ 2 ก็คือในระหว่างที่เราผลิตขบวนการในการทำเนี่ยก็คงต้องรักษาอุณหภูมิเช่นกัน เพราะฉะนั้นตัวเครื่องจักรที่เราใช้ในการผลิตเนี่ยต้องควบคุมอุณหภูมิด้วยนะครับเช่นมีถัง tumbler ในการเติมน้ำแข็งเพื่อลดอุณหภูมิของการผลิตวัตถุดิบที่จะทำลูกชิ้น อุณหภูมิที่ 3 คืออุณหภูมิที่จะใช้ต้ม อุณหภูมิแรกคือทำให้ลูกชิ้นขึ้นรูปเป็นรูปทรงนะครับ ก็จะไม่ใช่อุณหภูมิที่ร้อนเกินไป และสุดท้ายก็คืออุณหภูมิที่ทำให้ลูกชิ้นสุกเพื่อเป็นการจบขบวนการ ต้องใช้อุณหภูมิที่มีความร้อนสูงครับ
อย่างที่พี่วิทย์พูดมาก็คือถูกต้องทั้งหมดเลย เพราะว่าหลาย ๆ คนอ่ะไม่รู้ คิดว่าแค่มีสูตรก็สามารถทำลูกชิ้นได้ แต่จริง ๆ แล้วมันมีหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นพวกอุณหภูมิ การใช้เครื่องจักรต่าง ๆสำคัญนะ มันคือสำคัญจริง ๆ เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าของพี่วิทย์อะเขามีสอนครบเลย ถ้าใครมีปัญหาอะไรสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงินนะครับ